น่าจะเป็นเพลงประจำด้อมพวกเราแล้วล่ะ เรือกล้วยอย่างเงี้ย ฉัตรนภาเพลง อะไรขวัญใจพี่หลวงขวัญใจฉัตรนภาก็เป็นเพลงชาติของด้อม แต่ถ้าเรือกล้วยก็เพลงประจำด้อม <laughs> เอาจี มันน่ารักดี แต่ว่าเมื่อคืนนี้วงเขาเล่นกันมันคนละ feel คนโก้มันบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่อะไรรู้ไหมชอบพี่ป๊อปอะอ้าว ผู้ชายกับผู้ชายมันไม่ได้คนโก้บอก แต่พี่ป๊อปเนี่ยอ้าวเนี่ยคือเป็นที่สงสัยเลย พวกเราก็อ้าว พี่ป๊อปจะบอกอะไร พี่ป๊อปคงจะบอกอ้าวแล้วกลับไปปายอะทำไมได้ อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง ก็สงสัยคำว่าอ้าวของพี่ป๊อปอยู่เหมือนกันนะ พี่ป๊อปอ้าวทำไมแล้วทำหน้าแบบ คุณโก้ก็มี feel เขิน ก็จริงอะอ้าวทำไม อ้าวนี้อ้าวของพี่ป๊อปมีเล่นในอะอ้าวของพี่ป๊อปมีนัยยะอะไร บางอย่าง แต่ไม่รู้ว่าอะไรเนอะ ไม่รู้จริงๆ
ครับอ่ะ เตรียมตัว เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มาซ้อนท้ายกับพี่อะเด้ากันเด้ากันอ่ะเอากล้วยเขามีไว้ขี่เดี๋ยวพี่แล้วมาโยกมาโยกเรือกล้วยเขามีไว้ขี่มาซ้อนท้ายกับพี่แล้วมาโยกมาโยกเรือกล้วยก็มีไว้ขี่ซ้อนท้ายกับพี่แล้วมาโยกมาโยกเรือกล้วยเด้าพร้อมกันนะที่ล่ะ เด้าพร้อมกันไหม ท้ายก่อนท้ายก่อนเด้าหน้าเอาท้าย เรือกล้วยก็มีไว้ขี่ซ้อนท้ายกับพี่แล้วมาโยกมาโยกโอ้ย มันหน้าคอพี่จะมาหลังดิ แล้วมันไอเราไปหน้าแล้วกลับมาหลังโอ้โหมันก็โดนกันสิวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าคิดว่าเป็นผู้ชายไม่มีอารมณ์นะเว้ย อย่าไป ถอยถอยถอย อย่าไป เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มาซ้อนท้ายกับพี่แล้วมาโยกมาโยกเรือกล้วยก็มีไว้ขี่มาซ้อนท้ายกับพี่มาโยกมาโยกเรือกล้วยก็มีไว้ขี่มาซ้อนท้ายกับพี่มาโยกมาโยกว้าว พอแล้วน้อง
เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อย
ตัวนี้มันอะไรจะได้พิเศษจังวะตั้งหลายรอบ ไหนอีก ไหนอีก ผมร้องได้แค่ท่อนเดียวนะครับเพราะว่าปกติไปปลายร้องผมเต้นอย่างเดียวเพลงเนี้ย ฮะ อะไรนะ โบลักอะไรนะ
ปกติไม่โยกแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โหแม่งโบลักสีดำกูได้ยินได้ไงวะเนี่ย
<laughs>
มันโยกไม่ได้ครับผมมันเป็นผู้ชายกับผู้ชายเดี๋ยวมันชนกันครับ มันโยกไม่ได้ครับผมมันเป็นผู้ชายกับผู้ชายเดี๋ยวมันชนกันครับ
อ้าว
เดี๋ยวมันชนกันครับ
อ้าว
เดี๋ยวมันชนกันครับ
อ้าว
เดี๋ยวมันชนกันครับ เมื่อกี้โอ๊ตก็ทำให้เห็นแล้วครับโอ๊ตถอยมาผมเด้าไปข้างหน้ามันชนกันนิดนึงครับ นี่ถ้า FC ไม่อยู่หรืออยู่กันสองคนป่านนี้คงถลอกแล้วครับ โอ๊ย เจ้าชู้ขนาดนี้ไม่ต้องอยู่หรอก
โอ้โห เจ้าชู้แล้วนั่งนิ่งนั่งนิ่งกันเลยเนี่ย
เจ้าชู้กันไปขี่เรือกล้วยหนีกันดีกว่าวะ
เฮ้ย วันนี้ใครมากับเพื่อนบ้างจ๊ะ
เอาแล้ว ไป
เกาะเพื่อนเกาะเพื่อนไปขึ้นเรือกล้วยกันดีกว่าจ้า
เจ้าชู้เจ้าชู้ไม่ต้องอยู่แล้วขี่เรือหนีดีกว่า
โอ้ my god
เกาะดีๆไว้เดี๋ยวมันตก
เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์ก็มีไว้ขับซ้อนพี่สิครับมาโยกมาโยก
โยก
ดึกๆพี่จะไปเที่ยวผับอะไร
พร้อมกัน โยกมาพร้อมกันหน่อยเอาสมมตินะสมมตินะ
เอา ถ้าสมมติว่า
เรือกล้วยเต้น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 
โยกโยกก็มีไว้ขับจับเอวพี่สิครับโยกโยกดึกๆพี่จะไปเที่ยวผับพี่สิครับ
เออ อย่างนี้เอาไหม เอาฮะ
เรือกล้วยก็มีไว้ขี่นั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์มีไว้ขับจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยกดึกๆพี่จะไปเที่ยวผับ
โยกเป็นไปอยู่หน้าไป
ไปเที่ยวผับ
โยกเป็นไปอยู่หน้าไป
ไปเที่ยวผับ
โยกเป็นไปอยู่หน้าไป โยกไม่เป็นอ่ะ ไม่เป็นเหรอ อุตส่าห์อยู่ข้างหน้าแล้วเป็นแบบให้แล้วก็ยังไม่เป็นอุตส่าห์อยู่ข้างหน้าแล้วเป็นแบบให้แล้วก็ยังไม่เป็น
ไอ้คนเราเนี่ยมันจะต้องไปขนาดไหนเพลงก็ต้องร้องโยกก็ต้องโยกอะไรเนี่ยไอ้คนเราเนี่ยมันจะต้องไปขนาดไหนเพลงก็ต้องร้องโยกก็ต้องโยกอะไรเนี่ย
ดู ดูก่อนปึ๊บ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 เนี่ย
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
ให้อยู่ข้างหน้าแล้วยังทำไม่เป็น ให้อยู่ข้างหน้าแล้วยังทำไม่เป็น เอ้า
เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์มีไว้ขับจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยกดึกๆพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่สิครับเอามาโยกมาโยก เดี๋ยวเดี๋ยวงงมาก เอามาโยกมาโยก เดี๋ยวเดี๋ยวกูงงมาก หมายถึงกูโยกผิดเลยครับเนี่ย อะไรครับ หมายถึงกูโยกผิดเลยครับเนี่ย อะไรครับ
เอามากลับไปอยู่ที่เดิมนี่
เอาไปเลย โยกไม่ถูกไง
โยกโยกโยกมาดูตามล็อกกันนะ
เอา ป้า เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์ก็มีไว้ขับจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยก
จับเอวจับเอว
พี่จะไปเที่ยวผับไป
จับเอวจับเอว
พี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่สิครับเอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ มึงร้องไม่จบสักทีนะเพลงนี้ มึงร้องไม่จบสักทีนะเพลงนี้
พยายามแล้ว
แต่เราจะทำยังไงดีวะให้มัน smooth ขึ้นกว่านี้เอาเดี๋ยว
เอาลองคิดสิถ้าผมร้องว่า ปั๊มโป๊ะโป๊ะปั๊มปั๊มโป๊ะ เอาเดี๋ยวลองร้องแล้วลองเต้นดู ไม่เต้นไปทางหน้าเวทีผมไม่เต้นแล้วครับ ดูหน้าเวทีเขาจะเต้นไปตาม ว่า
เอาหลังก่อนได้ไหม
เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอามาโยกมาโยกสกูตเตอร์ก็มีไว้ขับจับเอวพี่สิครับมาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่สิครับมาโยกมาโยก ยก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  ยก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  ยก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  เรือกล้วย
เฮ้ยดีมากเลยผ่านเพลงนี้ไปแล้ว
ไปเรือกล้วยต่อเลยดิโธ่ เรือกล้วย
เฮ้ยดีมากเลยผ่านเพลงนี้ไปแล้ว
ไปเรือกล้วยต่อเลยดิโธ่ หน้าเวทีไม่ได้เต้นเลยยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอย่างเดียว
บวกด้วยเพื่อนว่างั้นแหละ ขอบวกด้วยไม่มาแล้วไม่เต้นไม่อะไรทั้งสิ้นถือแต่โทรศัพท์มาถ่ายคลิป กลัวจะถ่ายคนแต่จะลงไปดังเพื่อน